เปิดคลิปมามื้อนี้ก็ยังอยู่บ้านเด้อค่ะพี่น้อง สิริก็บอกอ้ายว่าอยากกินต้มไก่ พอแต่ตื่นมาแล้วเพิ่นก็จัดเลยค่ะ พี่น้องเอ้ย ต้มไก่เตาถ่านนี่แซ่บบักคักเลยเด้ มันมีความหอมความแซ่บต่างกันสันเด้พี่น้อง ตื่นเช้ามาแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ยากแต่นำสองโตเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย จั่งแม่นอ้นอัวค่ะ เล่นกันหยอกกันปานฮู้จักเฮาเอาโลดค่ะ หลายๆ คนเขาเจ้าก็เม้นมาว่าน้องหมานี่ตาฮักบักคักเลย สิริเองก็คิดว่าตาฮักคือกันหั้นล่ะค่ะพี่น้อง ตอนน้อยๆ นี่ก็เป็นตาฮักอยู่ดอก แต่พอใหญ่ไปก็จักสิเป็นแนวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็จักสิดื้อสิมึนก็บ่จัก และนี่บรรยากาศบ้านเฮายามเช้าก็สิประมาณนี้เลยค่ะ ก็สิมีหมอกจางๆ จักหน่อย อากาศตอนเมือบ้านก็ค่อนข้างเย็นอยู่เด้พี่น้อง หลังจากที่อ้ายเพิ่นต้มไว้แล้ว เพิ่นก็บอกสิริว่าให้ปรุงเอาเด้อ เพราะว่าอ้ายเองเพิ่นก็บ่จักว่าสิรินี่สิมักรสชาติแนวใด แต่ก็สรุปแล้วว่าก็ปรุงเอาที่แม่เฮากินได้นำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดแล้วก็ต้องเฮ็ดให้ได้กินซุคน เพราะว่าพ่อกับแม่ของสิริเพิ่นบ่กินเผ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วบักพริกนี่แทบสิบ่ได้ตำเลย ก็คือแบบว่าหักใส่หั้นนะ ตื่นมายามมื้อเช้าอากาศนี่ก็ค่อนข้างเย็นบักคักเลย แต่ว่าก็บ่ถึงกับหนาวปานใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อเทียบกับชลบุรีตอนนี้แล้ว ชลบุรีนี่หนาวคักพี่น้อง แต่ตอนนี้ตัดภาพไปที่บ้านของเฮาพี่น้องเอ้ย บ้านสิริ 12 องศาพี่น้องค่ะ ซึ่งก็สิเป็นอุณหภูมิที่ต่ำลงกว่าตอนปีใหม่บักคักเลยค่ะ ตอนปีใหม่นี่ประมาณ 17 องศาเด้อค่ะพี่น้อง ปีนี้ก็ถือได้ว่าหนาวคักแล้วก็หนาวดนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งหนาวกว่าทุกปีที่ผ่านมาเลย หลังจากที่สิริต้มไก่แล้วแล้วก็สิขอมาทอดลูกชิ้นแดงให้หลานจักหน่อย ลูกชิ้นทอดหรือของทอดนี่ก็เป็นขวัญใจเด็กๆ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วสิริก็อยากสิบอกว่ามีคนมารอถ่าแล้วหนึ่ง ก็รู้สึกว่าบ่ได้มายืนกดดันปานใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพียงแค่ว่าถ่ากินเท่านั้นเอง สิริก็เลยบอกหลานไปว่าถ่ายายจักหน่อยเด้อลูก เดี๋ยวกะสุกแล้วล่ะ ป๊าด พี่น้องก็บ่รู้สึกว่ากดดันปานใดเลย แค่รู้สึกว่ามีคนยืนถ่าแค่นั้นเอง <laughs> บาดนี้ก็ตัดภาพมาเบิ่งต้มไก่ของเฮา หลังจากที่ต้มเตาถ่านแล้วแล้ว ไฟเริ่มมอด สิริก็สิมาค้างหม้อเนาะค่ะ ในแก๊สอีกเทื่อ บาดนี้ตอนเช้าตอนกินต้มไก่ก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ย้อนว่าตอนเช้านี่แบบว่ามันเช้าโพดแล้วมันอากาศหนาว ต่างคนนี่ก็ต่างบ่ทันอยากกินข้าว บ่อยากลุกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ย้อนว่าอากาศเย็น ก็เลยสิได้กินไผกินมันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตัดภาพมายามมื้อแลงบาดนี้ คลิปนี้ก็สิถูกถ่ายไว้ ณ วันที่ 31 ธันวาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิเป็นวันสิ้นปีนั่นเองค่ะ มื้อนี้บ้านเฮาก็สิจัดเคาท์ดาวน์แบบน้อยๆ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ จัดเคาท์ดาวน์กับลูกกับหลาน พอได้สังสรรค์ พอได้ม่วนได้ซื่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าปีนี้สิริก็บ่ได้อยู่ถึงเคาท์ดาวน์ดอกค่ะพี่น้องเอ้ย เมือบ้านละเป็นภูมิแพ้ เป็นแบบว่าคันเบิดโตเบิดตนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ผื่นนี่ขึ้นเต็มหน้าสิริเลย ก็ย้อนว่าทั้งอากาศหนาวทั้งลมแฮงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ร่างกายก็คล้ายว่าปรับสภาพบ่ทัน แต่ละมื้อนี่ก็ได้ต้องพึ่งยาแก้แพ้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ กินแล้วมันก็ง่วงง่วงอันซั้นเด ยาแก้แพ้นี่ก็ได้ นี่สำหรับมื้อนี้คุณสาของเฮาก็สิรับบทเป็นพ่อครัวอีกแล้วหนึ่ง ที่จริงนี่ก็เป็นแทบทุกมื้อกันเลย กลับบ้านแต่ละมื้อแต่ละเว็นที่บ่ค่อยว่างพี่น้องเอ้ย ก็ย้อนจั่งซี้นี่แหละค่ะ สิริกับคุณสานี่ก็คาแต่เข้าครัว คันว่าเรื่องเข้าครัวเข้าหยังบ่เคยยากเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิริกับคุณสานี่มักมัก สำหรับมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อที่ม่วนซื่นกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิรินี่มีความสุขหลายยามอยู่บ้าน